สาววายดอท ตัวลายสวยกริบเลยนะครับ เป็นสาวแล้วโน่นแม่หนึ่ง อันนี้ก็ บาพิมัดร็อก สายประกวดของเรา ปล่อยมาอาบแดดวันนี้แดดออกแดดสวยมากวันนี้ ไก่ก็สดชื่นขึ้นนะครับ ไม่เครียด ด้านในก็เป็นน้องปั้นเงินปั้นทอง กิ้วกิ้วกิ้วมานี่มานี่ ตุยนุ้ยมานี่ ไก่อะไรจะลายสวยขนาดนี้เนี่ย หาตัวจับยาก แล้วความสวยเนี่ย บาพิมัดร็อกอยู่ฝั่งโน้น ตัวนี้ วาย ดอท สวยคนละแบบนะครับ กำลังเนียนเลย นะจ๊ะแม่จ๋ากำลังเนียนเลย มันมาแล้วครับตัวนี้สายสายปศุสัตว์นะครับ มาพิมัดร็อกตัวนี้ก็เก็บ เก็บไว้ มีสายประกวด ไก่ไข่สวยงามต่างประเทศนะครับ ชอบก็ทักรักก็บอกนะครับ นั่นไงก็เป็นปั้นเงินปั้นทอง นกกระจอกเทศของเรา อากาศดีๆวันนี้ เป็ดไก่สดชื่นนะครับ